มาเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับไปดูการแสดงดีๆดีกว่า คือผมบอกเลยว่าคนไทยเนี่ยมีของดีอยู่เยอะมาก อย่างเช่นเรื่องของการแสดงโขน
อืม
ที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะปรับให้เข้ากับยุคสมัย
ค่ะ เออค่ะ
เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะชมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะโขนพระราชทานนะครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็มีการจัดแสดงโขนศิลปาชีพ ตอนสะกดทัพ
ค่ะ
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่
อืม
30 ตุลาคม และก็จะยาวไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้
ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตแนะนำให้ไปชม
อืม อืม
นะฮะไม่ใช่เป็นโขนแบบสมัยก่อนที่เราชมอาจจะดูและเข้าถึงได้ยากแต่ตอนนี้ทุกอย่างมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา
อืม
แล้วก็เนื้อเรื่องมีการตัดทอนบางช่วง เพื่อให้มีความสนุก และก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
นักแสดงไม่ต่ำกว่า 300 คน ใครสนใจไปดูได้ แล้วก็จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อืม
การแสดงจะจัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย